หัว อือหือ
同学们下来没？下来没？下来没？下来。来来，下来下来。
怎么办？ปริญญาของที่นี่เรียบง่าย เดี๋ยวก็จะไปถ่ายรูปรวมตรงนู้นนะคะ แค่นี้แหละถ่ายรูปเสร็จก็คือกลับ แล้วทุกคนก็แต่งตัวชิลๆแต่งหน้าเบามาก อ่าใส่หมวกไม่ได้ วันนี้มากับเพื่อนอินโดหนึ่งคน อ่าจะจบแล้วจะจบแล้วจะจบแล้ว เดี๋ยว present พรุ่งนี้อีกวัน แต่ว่ามาเขาเรียกว่าอะไรอะถ่ายรูปรับปริญญาก่อนงงมาก พิธีก็จะเรียบง่ายประมาณนี้ก็คือ ให้อาจารย์มานั่งตรงเก้าอี้นะคะ แล้วเราก็ไปยืนรวมกันข้างหลัง แต่ตอนนี้คือเราอะ มีแค่สองคนต่างชาติแค่สองคนก็เลย รวมๆกับเขาไปนะคะ คือ นะคะ สวยอะ โยนหมวกนะคะ เขาบอกโยนไปข้างหน้าห้ามโยนโดนอาจารย์ที่นั่งอยู่ตรงนี้ แล้วหรือเปล่า เพราะว่าพรุ่งนี้ยังต้อง present อีกรอบนะคะ จริงๆไม่ค่อยมาวิทยาเขตนี้เลยอ่ะ โอ้ยมีดอกไม้กันหมดเลยอ่ะ แค่นี้อะทุกคนคือเสร็จหมดแล้ว เสร็จแล้ว这么快就结束了，我们回去了吗？现在回去。这么快，这么快， <laughs> 好快，กลับหมดแล้วอ่ะกี่โมงเองแปดโมง我们七点到八点结束。哇！กลับแล้ว ทุกอย่างเกิดขึ้นด้วยความรวดเร็ว ว้าว น่ารักมาก
二三，一二三，一。
一二三，一二三，二三。